ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ปัจจุบันเป็นผู้นำบุญอยู่ภาคนครหลวง6สมุทรปราการ ลูกมีเรื่องราวชีวิตอยากจะกราบเล่าให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อฟังค่ะ คุณแม่ของลูกมาจากเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ ท่านเกิดมาท่ามกลางค่านิยมที่ว่า มีลูกผู้หญิงไม่มีประโยชน์
โอ้
เลี้ยงไว้ก็เปลืองเงินเปล่าๆ
โอ้
โตแล้วก็ต้องแต่งงานไปใช้แส้ของคนอื่น
โอ้
นี่โชคดีนะเกิดในเมืองไทยเนี่ย
อืม
คุณพ่อคุณแม่ของแม่มีความรู้สึกว่า ลูกผู้หญิง มีค่าสู้ไก่ตัวเมียตัวเดียวไม่ได้
โอ้
เพราะไก่ตัวเมียยังออกไข่ได้
โอ้
คือออกไข่แล้วยังกินได้
ครับ
แม่จึงถูกทิ้งตั้งแต่แรกเกิด
โอ้
โดยจะยกให้ใครก็ได้ที่อยากได้ลูกผู้หญิง
โอ้
เพียงแค่
ฮะ
เอาไก่ตัวเมียหนึ่งตัวมาแลกไปก็ได้
อ้าย
โอ้โห
อ้า
แล้วก็มีครอบครัวหนึ่งของคุณแม่มาเลี้ยงด้วยตั้งใจว่า เมื่อคุณแม่โตแล้วจะให้แต่งงานกับลูกชายของตัวเอง
โอ้
คือมีครอบครัวหนึ่งก็เลยมาขอคุณแม่เอาไปเลี้ยงนะ
ครับ
นี่ ดีนะไม่ต้องแลกด้วยไก่ คุณแม่ของลูกจึงได้มาอยู่กับครอบครัวของแม่เลี้ยง ตั้งแต่แบเบาะ
โอ้
แม่เลี้ยงก็ได้เลี้ยงคุณแม่ให้อยู่ในฐานะลูกเลี้ยงที่เหมือนคนรับใช้
ครับ
คือไม่เหมือนลูก
ครับ
แต่เลี้ยงเหมือนกัน ดุกับคุณแม่มากๆคุณแม่ต้องช่วยแม่เลี้ยงและครอบครัวทำงานทุกอย่างตั้งแต่อายุ4
โอ้
ขวบ
โอ้
เลี้ยงน้อง ซักผ้าอ้อม
โอ้
จนบางครั้งคุณแม่พลัดตกลงไปในบ่อน้ำ
โอ้
จมน้ำ
โอ
<laughs> กินน้ำจนพุงกลาง
้ โอ้โห
โอ้
โอ้
เดชะบุญยังมีผู้ใหญ่ผ่านมาเห็น
ครับ
ได้ช่วยชีวิตท่านไว้ทัน แต่แม่เลี้ยงก็ไม่ได้สงสาร
โอ้
ยังคงให้ทำงานเช่นเดิม
ครับ
อายุ7 ขวบทุกเช้าต้องตื่นแต่ดึกเพื่อมาหุงข้าวเตรียมอาหาร
โอ้
ไว้ให้ผู้ใหญ่กิน โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
ขวบ
นาโอมิก็เลี้ยงหุงข้าวได้ อากาศเมืองจีนเช้าๆจะหนาวมาก
ครับ
ระหว่างที่รอข้าวต้มสุก ก็ต้องเอาตัวไปอังใกล้ๆเตาเพื่อให้หายหนาว
ครับ
หม้อข้าวต้มร้อนๆก็ได้หกราดตัวทั้งแถบ
ว้าย
ปวดแสบปวดร้อนมาก
ฮะ
ผิวหนังหลุดติดไปกับเสื้อผ้า
โอ้
ปัจจุบันยังเป็นแผลเป็นอยู่
โอ้
ทั้งแถบด้านข้างตัว
ครับ
ต้องนอนป่วยเป็นเดือน หายแล้วก็ต้องลุกขึ้นทำงานตามปกติ
โอ้
เมื่อเตรียมอาหารให้ผู้ใหญ่กินแล้วถึงจะได้กินอาหาร นี่ลูกเณรของหลวงพ่อนี่นะ ยังดีนะ
ครับ
ไม่ถึงขนาดนี้เนี่ย
ครับ
สมัยก่อนใช้ตะเกียบ จะคีบกับข้าวใหม่ๆที่เพิ่งทำเสร็จไม่ได้ ถ้าคีบของใหม่ก็จะถูกแม่เลี้ยงฟาดด้วยตะเกียบ
อ๋อ
ต้องกินกับข้าวที่ค้างคืน มีสิทธิ์กินแต่อาหารเก่าอย่างเดียว จนบางครั้งพ่อเลี้ยงรู้สึกสงสารจึงคีบกับข้าวดีๆให้รับประทานบ้าง
ครับ
แม่เลี้ยงก็ตวาดดูเอาว่า ตวาดพ่อเลี้ยงนะ เป็นแม่ใช่ไหมถึงต้องไปเอาใจใส่
อ้าว
บางทีได้รับประทานเพียงข้าวต้มราดน้ำเกลือในแต่ละมื้อ นี่ลูกเณรไม่เป็นลูกพระราชไม่เจอข้าวต้มราดน้ำเกลือนะ
ครับอืม
เมนูก็พิเศษ
ครับ
นี่บางวันอาหารตั้งพันชนิดเนี่ย
ครับ
แต่นี่บางวันกินแต่ข้าวต้ม ต้มกับก้อนกรวดใส่เกลือ
อ่า
ลูกเณร
โอ
ยังไม่เจอก้อนกรวดใส่เกลือนะลูกนะ
้ ครับ โอ้
แล้วก็ต้องไปท้องไร่ เข้าไปท้องไร่เข้าป่าไปตัดฟืน บางครั้งก็ขึ้นภูเขาไปถอนหญ้าโอ้โห เข้าไปในป่าก็ไปเจอ ไม่ถึงเสือหมาป่าตัวใหญ่
อ๋อ
ซึ่งดุร้ายมาก แต่รอดมาได้ แปลกที่หมาป่าไม่เห็นสมัยนั้นชาวบ้านกลัวหมาป่ามากเพราะมันกินคนด้วย
โอ้
นี่ลูกเณรยังไม่เจอนะ
อ่า
บางครั้งก็ตกลงไปในหลุมงูร้ายที่เต็มไปด้วยงูพิษ
อ้าย
แต่ก็บุญช่วยมีคนช่วยชีวิตขึ้นมาได้
โอ้
ทำอะไรก็ไม่ถูกใจแม่เลี้ยงเช่น ล้างชามทำชามแตกไปหนึ่งใบ ก็จะถูกฟาดด้วยด้ามตะหลิว
โอ้โห
ไปปลูกมันในไร่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กทำไม่ถูกก็ถูกด้ามจอบฟาด
ว้าย
แม่เลี้ยงลำเอียงมากรักลูกตัวเองอย่างเดียว แต่กับคุณแม่ที่เป็นลูกเลี้ยงใช้งานหนักสารพัด
ครับ
เสื้อผ้าที่ให้ใช้ก็ต้องใส่ที่คนอื่นเขาใช้แล้ว จนต้องปะแล้วปะอีก
โอ้
เวลาจะนอนแม่เลี้ยงก็ให้นอนที่ปลายเท้า นอนลำบากมากตัวงอเป็นกุ้ง
โอ้
เราไปด้วยความยากลำบาก คุณแม่เคยคิดว่าทำไมชีวิตของเราน่ะลำบากมากขนาดนี้ พ่อแม่ของเราก็ใจร้ายไม่เลี้ยงเรา เป็นลูกเลี้ยงเขาก็ต้องทำหน้าที่ทุกอย่างเมื่อไรจะตายสักทีหนึ่ง ด้วยชีวิตที่ลำบากทำให้ท่านเคยคิดที่จะฆ่าตัวตายหลายครั้ง
ครับ
แต่ก็ไม่เคยทำ ด้วยความกลัวความลำบากและกลัวบาป
ครับ
แม้แม่เลี้ยงจะดุกับท่านขนาดไหนท่านก็ได้แต่บ่นในใจแต่ก็ไม่เคยเถียง
อ๋อ
และไม่เคยเกลียดแม่เลี้ยง
ครับ
แต่คิดว่าเขาก็คงจะรักเราบ้างเหมือนกันนะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขายังให้เรากินนมตั้ง1 ปี
ครับ
ทั้งที่เราก็ไม่ใช่ลูกของเขาจริงๆเวลาถูกแม่เลี้ยงตีก็ให้ตีจนกว่าแม่เลี้ยงจะพอใจ
ครับ โอ้
แม้ตีตามความพอใจนี่
โอ้
มันนับครั้งไม่ได้นะ
ครับ
บางครั้งพอใจ20 ทีก็ต้อง20 ที
ครับ
รู้สึกว่าจะปลื้มอะไรเงี้ย
โอ้
ร้องไห้น้ำตายังไม่ทันแห้งก็ต้องเรียกแม่เลี้ยงใหม่ เพื่อถามให้แม่เลี้ยงใช้งานต่อ
โอ้
ไม่เรียกเดี๋ยวเขาก็นึกว่างอนตีขึ้นหนักเขาอีก
ครับ
พอครบอายุได้18 ปี ครอบครัวแม่เลี้ยงก็ได้ย้ายจากเมืองจีนขึ้นสำเภาลำสุดท้ายมาที่เมืองไทย
โอ้
ท่านก็ย้ายตามมาอยู่เมืองไทยด้วย
ครับ
มาถึงเมืองไทยแม่เลี้ยงก็จับท่านแต่งงานกับลูกชายของตัวเองที่ตั้งใจเอาไว้
ครับ
ตั้งแต่ท่านมาเลี้ยงเมื่อแรกเกิด ทั้งที่ลูกชายของท่านก็มีคนชอบพออยู่แล้ว แต่ก็ต้องยอมให้แม่คลุมถุงชน
ครับ
โอ้ทำเป็นบุพเพกันนะเนาะ
อ๋อ
มาอยู่เมืองไทยแล้วแม่เลี้ยงก็เปิดร้านค้าขาย
ครับ
คุณแม่จะต้องช่วยค้าขายและหัดพูดไทย แรกๆมาหัดพูดไทยถ้ายังพูดไม่ได้ก็จะ
ตี
ถูกต่อย
โอ้
เพราะถ้าพูดไม่ได้ก็จะช่วยขายของไม่ได้ก็เลยโดนต่อย
อ๋อ
ลูกของแม่เลี้ยงก็จะคอยจับผิดคุณแม่ ถ้าทำอะไรผิดก็จะรีบไปฟ้องแม่เลี้ยงทันที
อ๋อ
เห็นคุณแม่กินอะไรก็จะฟ้องทันที แม่มาอยู่เมืองไทยในช่วงแรกชีวิตความเป็นอยู่ของแม่ก็ยังไม่ได้ดีขึ้น
ครับ
เพราะแม่เลี้ยงก็ยังคงใช้งานหนักเหมือนเดิม วันทั้งวันท่านตัวท่านจะหมุนไปลูกข่าง ไม่เคยได้นั่งเลย จนบางคนถามว่าเลี้ยงคุณแม่ในฐานะลูกสะใภ้หรือว่าขี้ข้า
ครับ
คนที่มาซื้อของที่บ้านเป็นประจำต้องบอกแม่เลี้ยงว่า คุณนาย อย่าลำเอียงให้มากนะเดี๋ยวจะอายุสั้น
โอ้
แล้วก็เป็นจริงอย่างที่เขาทักไว้
โอ้
แม่เลี้ยงของท่านก็อายุสั้นจริงๆมาอยู่เมืองไทยได้เพียง1 ปีคลอดลูกใหม่ได้ 2-3 วันก็เสียชีวิตตอนอายุ41 ปี
โอ้
เมื่อแม่เลี้ยงเสียชีวิตลงชีวิตของคุณแม่ก็ดีขึ้น เพราะไม่มีใครมาคอยดุด่า
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วแม่เลี้ยงก็คือคุณย่าของลูกเองแหละ
อ๋อครับ
แล้วท่านก็ใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อ มีลูกด้วยกัน แหมขนาดลำเค็ญนั้นเนี่ย
อืม
7 คน
ว้าว
เสียชีวิตไป3เหลือ
ครับ
4แต่4 คนมาวัดพระธรรมกายหมดทุกคน
สาธุ
นี่นะมันดีตรงนี้
ครับ
โดยมีลูกทั้ง2 คนเป็นผู้นำบุญลุยสร้างบารมีมากับพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างเต็มที่ทุกงาน
สาธุ
ครอบครัวของลูกเริ่มเข้าวัดเมื่อปี 2527 โดยการนำน้องสาว พอมาถึงที่วัดแล้วคุณแม่ก็ชอบมากท่านบอกว่าท่านมีความสุขมาก
อ๋อ
ปลื้มมาก มองไปจุดไหนๆก็ดีไปหมด คิดในใจว่าจะไม่ไปทำบุญที่อื่นแล้วจะมาแต่วัดนี้ ต้องพูดไปเรื่อยๆนะลูกนะ
ครับ
ให้คนอื่นเขาได้ยินมั่ง <laughs> ตั้งแต่เริ่มเข้าวัด ตลอดระยะเวลาเกือบ20 ปี
โอ้
ไม่เคยขาดการมาบูชาข้าวพระวันอาทิตย์ต้นเดือนเลยแม้แต่ครั้งเดียว
สาธุ
วันอาทิตย์ธรรมดาก็มีขาดบ้างแต่ก็น้อยมากนับครั้งได้
ครับ
คุณแม่บอกว่าท่านจะไม่ยอมขาดการมาวัดอาทิตย์ต้นเดือนเพราะหลวงพ่อบอกว่าเป็นบุญใหญ่อย่าขาด
ครับ
ลูกๆก็ไม่เคยขาดเลย
โอ้
คุณแม่บอกว่าเรามาเจอวัดพระธรรมกายเราโชคดีแล้ว เมื่อก่อนชีวิตแม่อาภัพ แม่บุญน้อยชีวิตจึงลำบากมาก
ครับ
ต่อไปนี้เจออู่แห่งทะเลบุญต้องทุ่มเทบุญแบบสุดๆจะได้ไม่ต้องลำบากกันอีก ท่านกลัวความลำบากและไม่ขอไปเจอความลำบากอีกแล้ว
อ๋อ
น้องสาวเป็นผู้นำบุญหลักคนสำคัญของที่บ้าน มีสุขภาพร่างกายที่ไม่ค่อยจะแข็งแรง ปัจจุบันป่วยเป็นไซนัสอักเสบแพ้อากาศแพ้ยุง โรคกระดูกปวดหลังปวดเข่าที่เป็นหนักที่สุดคือโรคไซนัสอักเสบที่โพรงจมูก
ครับ
ด้านซ้าย ผ่าตัดกระดูกอ่อนในจมูก เพื่อทำช่องระบายหนองจากโพรงไซนัสข้างแก้มให้ไหลลงสู่โพรงจมูกแล้ว2 ครั้ง
โอ้
ล่าสุดหมอก็นัดผ่าตัดใหญ่คือเปิดเหงือก
โอ้ย
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
โอ้
เพื่อขูดหนองออกจากโพรงไซนัสด้านซ้ายแต่ยังไม่ได้ทำ เนื่องจากคุณหมอไม่มีคิวว่าง ขณะนี้อาการน้องสาวยังทรงๆอยู่ กราบเรียนถามพระเดชพระคุณ หนึ่งคุณย่าของลูกตายแล้วไปไหนคะ
ครับ
แล้วทำไมคุณแม่ของลูกจึงมีชีวิตในวัยเยาว์ที่ลำบากมาก
ครับ
เพราะว่าท่านเคยไปทำกรรมอะไรเลยคะ ถึงต้องลำบากขนาดนี้เคยเป็นคู่กรรมมาคุณย่าหรือเปล่าคะ ทำไมคุณพ่อของแม่ถึงไม่ต้องการแม่ ทิ้งคุณแม่ตั้งแต่แบบเบาะยกคุณแม่กับคนที่เอาไก่ตัวเมียมาแลกแค่เพียงตัวเดียว มีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างให้ชีวิตของคุณแม่ไม่ต้องตกทุกข์ได้ยากในวัยเยาว์เช่นนี้อีกคะ และสามารถสร้างบารมีได้สะดวกสบายตั้งแต่ยังเยาว์วัย
ครับ
อ่านเร็วๆนี่ สับสนป่ะจ๊ะ
ไม่ครับ
ในอดีตน้องสาวลูกเคยไปทำกรรมอะไรมาจึงทำให้มีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง
ครับ
เหตุที่ ตอนนี้คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นะ
ครับ
อายุ80 ปี
โอ้
ผ่านหมาป่าผ่านงูผ่านสารพัด
ครับโอ้
เหตุที่แม่เจอเหตุการณ์อย่างนี้ เพราะทำกรรมอย่างใด ก็ได้ผลอย่างนั้น
โอ้
เรื่องนี้เรื่องฝันนะ
ฝัน
ฝันในฝันเพราะเราโรงเรียนฝันในฝัน
ครับ
ในขั้นอนุบาลจะไปรู้อะไรกันมากมายเราก็รู้เรื่องอย่างนี้ก็แล้วกัน
ครับ
เอาเรื่องที่เขาไม่ค่อยจะรู้กันนะ
ครับ
ก็มันเรื่องของความฝันมันก็ต้องฝันอย่างเงี้ย
ครับ
ฝันนี่มันโอ้เยอะแยะอะไรก็ได้ ก็ไม่มีอะไรใหม่ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ในอดีต แม่ก็เกิดในเมืองจีนนั่นแหละ
อ๋อ
มีลูกหลายคน
ครับ
แล้วก็ยากจน ลำบากที่จะต้องเลี้ยง เคยขายลูกของตัวเองในลักษณะเดียวกันคือแลกกับไก่
อ๋อ
นี่ไปทำกับเขาอย่างนั้นน่ะ
ครับ
และอีกวิบากกรรมก็คือ เคยเป็นคนมีฐานะดี และมีคนใช้ในบ้านนี่ในอดีตนะ
ครับ
แต่ตัวเองนะโหดร้ายกับคนรับใช้มาก
อ๋อ
ใช้งานหนัก มาก และก็พูดจาไม่ค่อยดีกับคนรับใช้
ครับ
กอบกับทำทานมาน้อย จึงได้เจอเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้เนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้เกี่ยวกับคุณย่าเคยผูกเวรกันไม่ใช่
ครับ
ไอ้นี่กรรมส่วนตัวบันดาลอย่างนั้น
ครับ
ตัวใช้กรรมแต่คุณย่าสร้างกรรม นี่มันไม่ยุติธรรมเลยนะ
ครับ
ไอ้กฎแห่งกรรมนะ วิธีแก้ไขก็ต้องให้อโหสิกรรมกับผู้ที่ได้กระทำมานะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ทำบาปใดๆเลย รวมทั้งต้องสร้างบุญทุกบุญให้มากๆโดยเฉพาะภาวนาให้เข้าถึงพระธรรมกายก็จะหมดวิบากนี้
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ทำอยู่แล้ว
ครับ
ก็เป็นที่ แน่ใจได้ว่าภพชาติต่อไป มีแต่ดีอย่างเดียว
สาธุ
ส่วนคุณย่าน่ะตายแล้วเมื่ออายุ41ปี หลังจากคลอดลูกได้ 2-3 วัน
ครับ
เป็นกรรมในอดีตกับกรรมปัจจุบัน อดีตท่านทำปาณาติบาต
ครับ
ฆ่าสัตว์แม่ลูกอ่อนเพื่อทำอาหาร
ครับ
กรรมปัจจุบันก็ได้เคยฆ่าสัตว์ทำอาหาร ใจคอท่านก็ เป็นคนดุนะ
ครับ
แล้วก็เป็นคนร้ายด้วย ลำเอียงมากไปด้วยโทสะ แล้วก็มีความตระหนี่
ครับ
ตายแล้วท่านก็ไปเลยแหละ ไปเป็นเปรตในเปตโลก
อ๋อ
มีลักษณะ เป็นเปรตผู้หญิง เป็นนางสาวเปรต
ครับ
ผอมผิวแห้งดำ
อ๋อ
แล้วก็มีไฟแลบออกมาจากปาก
อ่า
หิวโหยอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรจะกินแล้วก็ กินก็ไม่ได้ ก็หิวโหยเพราะตระหนี่นั่นแหละ มีไฟแลบจากปากเพราะว่าชอบด่าว่า ด่าจนไฟแลบแล้วก็ร้อน
ครับ
มีมั้งไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ มือหงิกงอเพราะชอบทุบตีทำร้ายด้วยความโกรธ
ครับ
ส่วนน้องสาวที่ไม่แข็งแรงและไซนัสอักเสบก็เพราะ ในอดีตกรรมในอดีตที่ทรมานสัตว์น่ะ ตามมาส่งผล
โอ้
คือ เคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้ใช้งาน ควายตัวหนึ่งคาราบาวดำนั่นแหละทำงาน
ครับ ครับ
แต่มีอยู่ตัวหนึ่งมันดื้อ
ครับ
ถึงเวลาทำงานมันก็ไม่ยอมไปทำ
ครับ
ก็เลยโมโห ผูกมันไว้กับหลัก
อ้าว
เพื่อลงโทษ ผูกไปก็อบรมสั่งสอนไปเนี่ย
โอ้
แต่มันจะไปรู้เรื่องยังไงเพราะมันเป็นคาราบาวดำ
ครับ
มันก็ยังดื้อก็เลยผูกเอาไว้อย่างนั้น
โอ้
ไม่สนใจมัน
ครับ
แล้วตอนนั้นก็เป็นหน้าฝนพอดี
โอ้
ฝนตกแดดออกยุงกัดก็ปล่อยมันอยู่อย่างนั้น
โอ้
จนมันป่วยเป็นไข้หวัด คาราบาวดำเป็นไข้หวัดได้นะ
โ
ปอดบวมเพราะตากแดดตากฝน
อ้
โดนยุงกัดอยู่นานอดอดอยากอยากเกือบตายเนี่ย
ครับ
บางทีก็ใช้สัตว์เทียมเกวียน บรรทุกของหนักๆมาก เมื่อมันไม่ยอมจะลากไปก็เฆี่ยนตีมัน
โอ้
กับอีกกรรมหนึ่งในอดีตก็ทำกับแมว คือแมวมันชอบมาถ่ายไม่เป็นที่เป็นทาง เลยเอามันไปขังไว้ในสุ่มไก่
อ้าว
กลางแจ้ง
โอ้
<laughs> แม่รู้สึกฉลาดในการทำอย่างนี้จัง
โอ้
แล้วปล่อยให้ตากแดดตากฝนตากยุง บางทีก็อาหารบ้างบางทีก็ไม่ให้
ครับ
เกือบตายทีเดียวแหละ
โอ้
ยังไม่รวมกับกรรมอื่นเอาแค่สองกรรมก่อนพอ
ครับโอ้
ก็เลยมาทำให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บมีสุขภาพไม่แข็งแรงนี่นะลูกนะ
โอ้
แต่ก็มีวิธีแก้ไข
ครับ
ให้หนักเป็นเบาเบาก็หาย ให้ปล่อยโคกระบือแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปยังคู่กรรม
ครับ
แต่ไม่ต้องถึงกับปล่อยแมวหรอก
ครับ
<laughs> และก็ทำบุญทุกบุญ
ครับ
เหมือนเคยนั่นแหละ แต่ให้ทีๆและเข้มข้นอย่าไปท้อในการสร้างบารมี ที่สำคัญที่สุดคือนั่งธรรมะให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายก็จะพ้นจากวิบากกรรมนี้ได้
โอ้ โอ้
สงสารจังเลยลูกเอ้ย
ครับ
แต่ว่าทุกคนเกิดมาก็มีวิบากกรรมมาทั้งนั้นแหละไม่มีใครสบายสักคน
ครับ
มากบ้างน้อยบ้างเราก็สร้างบารมีกันไปหนักก็จะเบาเบาก็จะหายถ้าตายก็ไปดี
ฝันในฝันวิทยา